Jetzt
Das stört mich nicht.
Okay, dann hier meine Besuch Uli, oh, doch schon mal gesehen, no, in Thailand.
Genau.
Uli und Siki. Ja?
Genau.
Liebe Paar. Und hier auch liebe Paar. Hier auch liebe Paar.
Guten Appetit.
Guten Appetit, lasst euch schmecken.
Guten Appetit.
Guten Appetit. นะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไมเพื่อนๆ <laughs> เข้าสวนไปเก็บ ยายจะมาหาเก็บผลไม้ไปทำเขาเรียกอะไรนะ สลัดผลไม้ พอดีแขกที่มาหาน่ะ เขาบอกเขาไม่กินเนื้อไม่กินอะไร เขาเคยเขากินอยู่ แต่ว่าเขายังไงอะที่ยายเล่าให้ฟังเมียเขาเป็นโรคเบาหวาน เขาก็เลยไม่กินมาคราวเป็นนานแล้วแหละโรคเบาหวานวันก่อนมายังกินเลยเนาะทีนี้แฟนเขาไม่กินผัวเขาก็เลยไม่กินเหมือนกัน บอกว่าไม่กินแต่ว่าไม่รู้นะเดี๋ยวยายจะทำเผื่อๆไว้เนาะยายทำต้มยำไก่แล้วก็ว่าจะทำห่อหมกเดี๋ยวก่อนนะตอนเย็นอันนี้เขายังไม่มาตอนแรกกินกาแฟก่อน อันนี้ยายจะมาหาเก็บดูมีผลไม้อะไรมั่งจะไปทำเป็นผลไม้สลัดเนาะเดี๋ยวมาดูกันได้อะไรมั่งอันนี้นิดอันนั้นหน่อยเดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นเอามะเขือเทศด้วยนะคะโอ้ยมะเขือเทศสีเหลืองยายแตกหมดเลยลูกมันนิ่มไปรวมกันอันนี้มันอร่อยเนาะโอ้แตกหมดเลยเดี๋ยวยายขอเก็บก่อนเด้อสีเหลืองแตกเอาสีแดงก็ได้ละอ่ะแค่นี้พอเอาลูกแพรไปลูกนึงนี่นะลูกแพรไปลูกนึงได้สองลูกไปเอาว่าจะไปเอาไอ้นั่นเดี๋ยวมะเขือเทศแตกมาเอาลูกพรุนแถวๆนี้หน่อยลูกพรุนแถวนี้มันสุกกว่าด้านโน้นเนาะเนี่ยเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเดี๋ยวถ้าเกิดวันหลังค่อยมาเก็บไปฝากเขาไม่รู้ว่าเขาจะมาอยู่กี่วันเนาะเพื่อนๆนอนคืนหนึ่งหรือเท่าไหร่ไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บไม่เป็นไรช่วงนี้อากาศฝนไม่ตกแล้วฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวมาเก็บได้นี่นะคะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งแล้วก็ไปเก็บแอปเปิลอีกนี่นะคะแอปเปิลต้นนี้สุกก่อนเพื่อนลูกไม่ใหญ่แต่ก็สุกก่อนเพื่อนอุ้ยร่วง นี่นะคะ ไปเก็บพรุนอีกนิดเผื่อเขากินเล่นๆ โอ้ต้นนี้ดีกว่า ต้นเมื่อกี้มันนิ่มแล้วมันมีหนอนอะ ต้นนี้คิดว่า ไม่มีนะ ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยไปแกะดู ไปสำรวจดูอีกทีหนึ่งต้องสำรวจดูตรงจุกมัน ถ้ามันมีรูตรงจุกก็มีหนอนนะ นี่นะคะเพื่อนๆเอาอะไรอีกทีนี้ โอ้ข้าวโพดเนาะเพื่อนๆไปเอาข้าวโพดต้มแล้วก็หั่นใส่ด้วย เข้าท่าเข้าท่า ไปเดี๋ยวไปเอาข้าวโพดอีกอย่างหนึ่ง ได้แล้ว1 2 3 4 5อย่างรวมกันมั่วๆเอา เนาะ ได้แล้วนะคะเนี่ยแขกมาแล้วไปเก็บไม่ได้พาเก็บนะคะ
Hast du ein paar Hausschuhe für uns?
Das sind Hausschuhe, du könnt auch Schuhe anlassen.
นี่นะคะ
Meine Frau putzt dann.
Ja, ja. Immer dasselbe. มาเก็บโหระพาไปทำห่อหมกเพื่อนๆ เขาบอกเขาไม่ทำเขาไม่กินเขาไม่ให้ทำอ่ะเขาตอนเย็นเขาไม่กินข้าวนะอุ้ยยายก็ทำไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆไหนๆเราก็ต้องกินอยู่แล้วเราก็เลยทำอ่ะ เขาบอกไม่ต้องทำไม่ต้องทำเขาไม่กินตอนเย็นเนี่ย กินยาก <laughs> ทำไปเขาไม่กินเราก็กินเอง ดูนี่ว่าสวยๆผลก็สุดท้ายก็ เกริ่นนี่อุ้ยสวยแท้นี่ ตัดชุบ เดี๋ยวยายจะ เอายอดมันไป ชำไว้ เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้ว อุตส่าห์แอบมาตัดคนเดียวแฟนยายออกมาข้างนอกแล้วนะ นี่ เฮ้ยหอมเดี๋ยวไปเก็บใบหม่อนหน่อย <laughs> เดี๋ยวมาเก็บ <laughs> ไม่มีอะไรมาใส่นะเนี่ย <laughs> ยายเอาแบบง่ายๆเฮ้ย เอาแต่ยอด อุ้ยนี่กองสวยๆอีกนี่กองสวยๆอีก ขอตัดก่อนเด้ออุ้ยนี่ดูสิจะช้ำ นี่เพื่อนๆ <laughs> หนึ่งกำเดี๋ยวไปเอาใบหม่อนหน่อย เก็บใบหม่อนเพื่อนๆ <laughs> ทำห่อหมกให้ฝรั่งกิน ห่อหมก ใส่ใบหม่อน ฝรั่งว่าไม่กินข้าวไม่กินข้าวเดี๋ยวเจออาหารไทยยายตะเข้าไปเดี๋ยวกินไม่หยุดแหละ <laughs> เดี๋ยวเจออาหารไทยยายตะกินไม่หยุด นะคะจัดโต๊ะกาแฟรอแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตอนบ่าย 2เดี๋ยวกินกาแฟก่อน แล้วตอนเย็นๆค่อยถามเขาว่ากินอะไร เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ยเพื่อนๆลืมถ่ายให้ดู ฝรั่งมายืนดู <laughs> ฝรั่งมายืนดู ทำจนหมดแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว <laughs> ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกเข้าไปนะห่อหมกทะเล ฝรั่งมายืนดูยายเลยลืมถ่ายคลิปให้ดูเลย มีกุ้งมีปลาหมึกนะคะ มีปลา โอ้อันนี้ใส่เยอะหน่อยสุดท้าย ปลาหมึกเยอะหน่อย ห่อสุดท้ายกุ้ง2ตัว แต่เนื้อห่อหมกไม่เยอะ ก็เห็นหรือเปล่านะเพื่อนๆเห็นอยู่นะ เนื้อห่อหมกไม่เยอะ อันนี้เอาไว้ให้เรากินเอง นี่นะคะ ยายก็เอาออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปใส่เตาอบ ไม่ได้ราดกะทิกะทิมีอยู่หรอกนะแต่ว่า ไม่ได้ราดหรอกเอาแบบง่ายๆว่าจะไปเอาแครอทมาใส่ให้มันสวยๆก็ไม่เอาหรอก อันนี้ทำตำหนิไว้ก่อนเอาใบโหระพามาใส่ข้างบนก่อนทำตำหนิ นะคะไม่นะ <laughs> อบสลัด ผลไม้สลัดเดี๋ยวจะใส่ข้าวโพดใส่ถั่วไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกะละมังใส่ใหม่ก่อน ทอดไส้กรอกเพื่อนๆให้เขาชิม บอกว่าไม่กินก็ไม่กินเนื้อไม่กินอะไร <laughs> ผลสุดท้ายคอยดูไม่กินก็ช่างเหอะยายทำหมดแหละเขาบอกไม่ต้องทำไม่ต้องทำกับข้าวอยากให้ชิมเนาะ นี่นะคะห่อหมกเราก็เสร็จแล้วเพื่อนๆยายไม่ได้ใส่ว่าจะไปเอาแครอทมาใส่ก็ไม่ใส่แล้วนี่ มาเดี๋ยวเอาใส่ถ้วยก่อน นี่นะคะเพื่อนๆก็มีสลัดอยู่ข้างนอกนะคะเดี๋ยวยายไปถ่ายให้ดูนี่ แล้วก็ทอดไส้กรอกให้เขาชิมด้วยนี่ ไส้กรอกยาย นะไป น่ากินไหมเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกให้ดูนี่นะคะนี่นะคะอบสลัด อบสลัด ห่อหมก ข้าวเปล่า ต้มยำ What's in the sun out meine Wurst
Selbstgemachte Wurst.
Die Tage
Willst du meine Kamera, meine YouTube-Kanal, willst du kurz, nur kurz? Soll ich machen? Ja, nein.
Kurz.
Was?
Ob du drauf bist oder ob du drauf willst oder.
No, kurz jetzt ich will.
Das stört mich nicht.
Okay, dann hier meine Besuch Uli, oh, doch schon mal gesehen, no, in Thailand. <laughs> Ja.
Genau.
Uli und Siki, ja?
Genau.
Liebe Paar. Und hier auch liebe Paar. Hier auch liebe Paar. <laughs>
Guten Appetit. Guten Appetit.
Guten Appetit, lasst euch schmecken.
Guten Appetit.
Guten Appetit. Ne?
Ja, das schmeckt aber interessant.
Ja, das ist ja auch mit Fisch gemacht. Und mit Gewürzen hat die da gesagt und mit Kokosmilch und Eier. Und unten ist ein